ว้าวเอาวิวหน้าที่พักมาฝากนะคะ
ลองถามเขาดิว่าเขามีหมูกระทะมาส่งแถวนี้หรือเปล่า
ไปไหนอะที่กด
ภูลังกาจ้า
ไหนที่กด
อืม
ต้นอะไร
มันหายไปหมด
ป้านุ้ยเสร็จแล้ว
ทีเจ จู
เอาน้องทำอะไรอะเมนูมันหายไปไหนเนี่ยลูก
ทำอะไรกันครับ
เดี๋ยว
น้องทำอะไรคะ
ว่าดูอยู่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
วาดรูปอะไรคะ
ลูกตายโนซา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 
ดีเจวาดรูปอะไรคะ โอ้ยฟ้าเป็นสีฟ้าแบบว่าบลูมากอะดูดิ
ฟ้าใสฟ้าใส
โอ้ฟ้าสวยมาก
ป้านุ้ย
โอ้โหนี่วิวหน้าที่พักนะคะ
ต้นมะพร้าว
ใช่
โอ้โห
แล้ว
ที่พักคืนเป็นกระโจมนะคะคืนละ1,800แต่วิวนี่1,800,000ค่ะ นี่ค่ะที่พักของเราคืนนี้นะคะมีห้องน้ำส่วนตัว ที่นี่หมาพักได้นะคะ
อันนี้คืออะไรพี่เจ มันคือ
คืนละ50 บาท
คน
อันนี้พี่ติ๊กมีที่พักนะคะพี่ติ๊กจ่ายตังค์แล้วนะคะไม่ใช่หมานอนฟรีนะคะ อันเน่โอ้หมามีที่พักนะคะไม่ใช่หมานอนฟรีนะคะ นี่หมาขึ้นเขานะคะโอ้โหดูหมาดิ หมาขึ้นเขา
กาแฟ
เก่งมาก
อ๋อคุณแม่หน้าสดค่ะคุณป้าหน้าสดไม่ผ่านเลย
ป้าไม่ได้อาบน้ำมา 24 ชั่วโมงแล้ว
เรายังไม่ได้อาบน้ำ ว้าว
ร้อน
น้องมันเขียนไม่หมดหรือเปล่าหรือป้าดูซิ
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เดี๋ยวเข้ามาแป๊บนึง
โอ้นี่ห้องภายในห้องพักนะคะ
ห้องมา ที่น้องอยากไปมากกว่า
นี่ห้องพักของเราคืนนี้นะคะเดี๋ยวพาไปชมข้างในนะคะตอนนี้คือ
โอเค
ลูกหรือหมดแล้วนะคะมีหมีนอนเป็นเพื่อนนะคะเป็น
นี่ปากกา
ห้อง สวยสะอาดเป็นพัดลมไม่มีแอร์แต่อากาศเย็นสบายโอ้ยสัมภาระแม่ลูกอ่อนจ้ะ